Sherlock Hoon วันนี้เราได้รับแฟ้มคดีใหม่ มาตรการระงับบัญชีม้า คดีที่กำลังสั่นคลอนเสถียรภาพของระบบการเงินไทย แม้เป้าหมายคือการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมทางการเงิน แต่ไม่ใช่แค่ผู้กระทำผิดที่ได้รับผลกระทบ พ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำธุรกิจออนไลน์ ที่มีเงินเข้าออกบัญชีทุกวันกลับโดนลูกหลงไปด้วย เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นชนวนที่ทำให้ประชาชนสูญเสียความมั่นใจ จนบานปลายเป็นเหตุการณ์ Bank Run ได้หรือไม่ และจะเป็นความเสี่ยงหรือโอกาสในการลงทุนหุ้นกลุ่มแบงก์กันแน่ เทรดแม่นแพลตฟอร์มวิเคราะห์หุ้นสำเร็จรูปให้คุณรู้ทุกจุดซื้อถือและขาย ใช้งานเทรดแม่นได้แล้วที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรดแม่น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น สถานการณ์ความเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างน่ากังวล สะท้อนจากมูลค่าความเสียหายจากการหลอกให้โอนเอง แม้จะลดลงบ้างแล้ว แต่ยังอยู่ในระดับสูง โดยพีคสุดเกือบ แปดพันหกร้อย ล้านบาท ในไตรมาสแรกของปี หกเจ็ด และล่าสุดในไตรมาสที่สองของปีนี้ก็ยังอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย กว่าล้านบาท สะท้อนว่ามาตรการปิดบัญชีม้า สองล้านแปดแสนบัญชี แม้จะช่วยลดความเสียหายลงบางส่วน แต่ปัญหาการหลอกให้โอนเองยังคงเป็นความท้าทายสำคัญต่อไป แบงก์ชาติจึงออกมาตรการปิดบัญชีม้าด้วยการระงับยอดเงินชั่วคราว เพื่อตรวจสอบลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับเหยื่อ ซึ่งนั่นจึงส่งผลกระทบต่อผู้บริสุทธิ์ที่อาจโดนผลกระทบไปด้วย อาจเป็นชนวนที่ทำให้ประชาชนสูญเสียความมั่นใจ จนบานปลายเป็นเหตุการณ์ Bank Run ได้ ล่าสุดแบงก์ชาติออกมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ปลดล็อกระยะเวลาในการขอระงับยอดเงินให้เร็วขึ้น โดยจะทำให้เสร็จภายใน สี่ ชั่วโมง หรือช้าสุดภายใน หนึ่ง วัน ด้วยเหตุนี้ความเสี่ยง Bank Run จึงถูกมองว่าต่ำเมื่อเทียบกับความเสี่ยงเซนติเมนต์ระยะสั้นต่อราคาหุ้นแบงก์ เพราะตัวชี้วัดสภาพคล่องเงินกองทุนยังสูง และชุดมาตรการปลดเร็วสื่อสารชัดระงับเฉพาะวงเงินกำลังทยอยใช้ได้จริง ซึ่งจะช่วยประคองความเชื่อมั่นภาพใหญ่ของระบบได้ สะท้อนผ่านราคาหุ้น สี่ แบงก์ใหญ่อย่าง บี บี แอล เค แบงก์ เค ที บี และ เอส ซี บี ที่ราคาหุ้นย่อตัวลงเพียงเล็กน้อย หลังมีข่าวผลกระทบจากมาตรการระงับบัญชีม้า ซึ่งโดยภาพรวมตั้งแต่ต้นปีทั้ง สี่ แบงก์ใหญ่ ราคาหุ้นให้ performance ดีกว่าเซ็ตอย่างชัดเจน ส่วนหนึ่งมาจากปันผลที่ตั้งแต่ปีที่ผ่านมา สี่ แบงก์ใหญ่จ่ายปันผลค่อนข้างโดดเด่น โดยเฉพาะ เอส ซี บี ที่ให้ยิวจากปันผลในช่วง สอง ปีล่าสุดสูงถึงระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เจาะลึกผลการดำเนินงาน สี่ แบงก์ใหญ่ จะเห็นว่าในช่วง สอง ปีล่าสุด แม้กำไรของทั้ง สี่ แบงก์จะทำได้มากกว่าก่อนวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปแล้ว แต่ไตรมาสล่าสุดในไตรมาสที่ สอง ของปีนี้ เริ่มเห็นภาพของกำไรที่ชะลอตัวลง ด้วยแรงกดดันจากภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก แม้หุ้นแบงก์จะถูกมองว่าได้รับผลกระทบจำกัดจากมาตรการระงับบัญชีม้า แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ยังอ่อนแอ และดอกเบี้ยที่อยู่ในแนวโน้มขาลงจะเป็นแรงกดดันต่อความสามารถในการทำกำไร จากส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิ ดอกเบี้ยขาลงกดดันแบงก์ที่พึ่งพาสินเชื่อแบบ floating rate สูง แต่ยังมีแรงหนุนจากมาตรการรัฐที่กระตุ้นความต้องการสินเชื่อ โดยเฉพาะ บี บี แอล และ เค แบงก์ ที่ได้ประโยชน์จากสินเชื่อธุรกิจและ เอส เอ็ม อี ขณะเดียวกัน เค ที บี ก็ได้อานิสงส์จากการกลับมาใช้ช่องทางเป๋าตังเพื่อต่อยอดสู่ Virtual Bank ทำให้แม้ภาพรวมกลุ่มธนาคารจะถูกให้น้ำหนักเป็นกลาง แต่ยังเด่นที่ เอส ซี บี และ เค ที บี ซึ่งมี Dividend Yield และ อาร์ โอ อี ที่น่าสนใจกว่าคู่แข่ง สำรวจความเห็นนักวิเคราะห์จาก ไอ เอ Consensus แม้ส่วนใหญ่แนะซื้อ สี่ แบงก์ใหญ่ แต่เริ่มเห็นการปรับคำแนะนำเป็นถือในหุ้น บี บี แอล เค แบงก์ และ เอส ซี บี และโดยภาพรวมทั้ง สี่ แบงก์มี upside ที่ค่อนข้างจะจำกัดมากแล้ว มาตรการปิดบัญชีม้าของแบงก์ชาติ แม้ตั้งใจหยุดยั้งเครือข่ายอาชญากรรม แต่ผลกระทบที่ลามไปถึงผู้บริสุทธิ์ก็กระทบต่อความเชื่อมั่นในระบบการเงิน อย่างไรก็ตาม สัญญาณปลดเร็วสื่อสารชัด ระงับเฉพาะวงเงิน ทำให้ความเสี่ยง Bank Run ถูกมองว่าต่ำกว่าที่กังวล ขณะที่ราคาหุ้นสี่แบงก์ใหญ่ยังมีปันผลเป็นกันชน แต่แรงกดดันจากเศรษฐกิจและดอกเบี้ยขาลงยังเป็นเงาที่ต้องจับตา งานนี้นักลงทุนต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือเสียงรบกวนและอะไรคือโอกาสที่ซ่อนอยู่